เอาดิ เอาเบิดแล้วไป เบิดแล้วเด้อ
ไอ้บุญรอด ไอ้บุญรอดน้อย สิไปไหน ฮะ ไอ้บุญรอด ไอ้บุญรอดมันจะไปกินอะไร
มันเบิดแล้ว
กินมะม่วงเตะ ฮะ
กล้วยให้มันเบิดแล้ว
ชอบกินกล้วยแต่ไอ้บุญรอด ยามันบ่กินติ
โอ้ย จักมันเห็นดูจักหาเล็มหานั่น
กินแต่นม เนี่ย สีมันก็แดงงามดีอยู่เด้ นู่น เดินไปทั่วละที่นี่
เอานี่ เอาปลาร้อนมาดู เอา เดี๋ยวอีก เอาปลาร้อนมา เอาปลา เอาปลา เอา
บุญรอด กินกล้วย
ล่อออกไปข้างนอกนู่นน่ะ
นี่
พูดล่อไปนู่น
เดินมานี่ มา นี่ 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 มากินนี่ มา
นู่น
นี่
นู่น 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 กล้วย
บุญรอด
อ่ะ ล่อไป ล่อไป เออ ล่อไป
สีแดงงามมากเลย ไอ้บุญรอด มานี่
เหลืออีกสองหน่วยอยู่เนาะ
มาไอ้บุญรอด ป้อนมันโลด บุญรอด บุญรอด คือว่า
เร็วๆ
ป้อนมันโลด
ว้าย เอารอดไปนู่น เอา
เอาให้มันกินคำหนึ่งจะเป็นไร
โอ้ย หนอไป มันบ่หนีตัว
มา
ไป รอมันไปนู่นน่ะ
บุญรอด
เบิดดอกกล้วย รอไป โอ้ยร้อน โอ้ยเหี้ยกูแตกเบิดแล้วมึงอย่ามาเด้อ กล้วยเบิดแล้ว แตก หมดแล้วกินแล้ว น่ะ ไปด่วน <laughs> เบิดแล้ว ว้าย มันเบิดแล้ว ไป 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 ไป